สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผมในช่วง NKgaming ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Revolution Mobile นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวในส่วน patch ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับ ก็คือ patch 2.9 นะครับ หลายคนก็อาจจะกำลังรอนะครับผมสำหรับเอลใหม่เนาะที่จะแจกฟรีนะครับผมตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ผมเข้ามาทำ quest แล้วก็คือมาให้มาถ่ายรูปนะแต่ว่ามันยัง รับไม่ได้นะครับผมจะบอกว่าเปิดรับเมื่อ สะพานดวงดาวของเราสิ้นสุดวันที่ 12 เดือน 5 นะครับผมเวลา 20 น่าจะต้องรอนะครับผมต่อให้ทำ quest เสร็จแล้วเนาะสำหรับเพื่อนที่ยังทำ quest ไม่เสร็จนะครับผมก็ให้ไปไล่ทำนะครับ มันจะมีหลาย quest เนาะต่อ 1 สีนะครับ แต่เนี้ยพอทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะไม่มีเปิดให้ทำแล้วนะ สำหรับที่อัปเดตมานะครับผมก็จะมีกีฬาสีตรงนี้นะครับ เป็นกิจกรรมให้เล่นนะ แล้วก็เป็นปาร์ตี้ขอบคุณพระเจ้าครับผมตรงนี้ก็คือเวลา 19 ถึง 19:30 นะครับผมสามารถกดมารับตรงนี้ได้นะมารับของนะครับผมรางวัลกิจกรรมตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เป็นกล่องให้ไปเก็บหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องลองมาดูเนาะตอน19 นะครับ 19 นาฬิกา ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นสมุดที่ระลึกตรงนี้ที่ผมบอกนะครับผมก็คือให้ มาถ่ายรูปนะครับอันนี้คือที่ให้ถ่ายรูปเนี่ยมันจะเป็น quest ของสีเนื้อตรงนี้นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยมันทำแค่ quest เดียวเนี่ยมันก็ปลดล็อกเลยแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนที่ ทำไม่ได้ทำ quest ก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีตรงหน้าตรงอะไรแบบนี้นะครับ ที่ต้องปลดล็อกก็อาจจะต้องใช้ 2-3 ครั้ง ก็สามารถมารับ quest ตรงนี้ได้ เขาก็จะให้ถ่ายรูปนะครับผม 1 ครั้ง 3 ครั้งนะ ประมาณแบบนี้นะครับ คราวนี้วันนี้ที่จะมารีวิวเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะได้เอลมาแล้วก็จะมารีวิวให้นะครับผมว่าเอลเนี่ย เอลที่เราได้ฟรีมาเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ว่าเมื่อไม่ได้เนี่ยผมก็รีวิวก่อนเลย ก็มาดูที่จิ๊กซอว์นะครับผมแล้วก็เลือกไปที่เอลนะครับLittle Prince นะครับ ต้องบอกว่า Little Prince เนี่ยเป็นเอลที่ไม่สามารถที่จะเอามาต่อสู้ได้นะครับ ก็คือเอลตัวนี้จะไม่ได้มาอยู่ใน 4 ตัวหลัก ไม่ได้มาอยู่ใน 4 ตัวหลักตรงนี้นะครับผม แต่ว่าเอลLittle Prince เนี่ยจะมาใส่ตรงนี้ครับ ใส่ตรงปกป้องตรงนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า skill เขานะครับผมได้ระบุแล้วก็ได้เขียนเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วว่ามันไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้เนาะ นี่ครับ เนี่ยหมายเหตุ Little Prince ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมการต่อสู้นะครับผมและจะไม่ได้รับ damage ซึ่งตัว Little Prince เนี่ยความสามารถของ skill แรกเขาเนี่ยเมื่อใส่อยู่ในตำแหน่งปกป้องนะครับผมจะเพิ่มสัดส่วนของ status up ขึ้น 5% นะครับ โดยถ้าเกิดเราอัพไปจนตันเนี่ยถึงเวล 6 เนี่ยมันจะเพิ่มถึง 30% เลยนะครับ พอมาดู skill ที่2ครับผมก็จะเกี่ยวกับการบวก Attack Heal นะครับแล้วก็ BP ซึ่งก็ต้องอยู่ในตำแหน่งเตรียมรบเหมือนกันนะครับผมปกป้องหรือเตรียมรบตรงนี้ ดังนั้นใส่ที่ดีที่สุดก็คือการใส่ในตำแหน่งปกป้อง ถามว่าใส่ในเตรียมรบได้ไหมใส่ได้ครับผม1ใน4แต่ว่าเราจะเอาไว้ตัวที่มันไม่ได้ออกมาใช้นะ สำหรับคนที่ยังมีเอลน้อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคน ที่เล่นมานานๆเนี่ยจนมาถึงตัวนี้มันมีเอลครบอยู่แล้วแหละก็ให้ใส่ Little Prince นะครับผมในตำแหน่งปกป้องนั่นเอง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมตำแหน่งเตรียมรบหรือปกป้องก็จะบวกค่า HP เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะดีนะครับและเป็นตัวที่อย่างไรทุกคนต้องใช้นะครับก็คืออัพเต็มทุกท่าเลยนะแต่ว่าถ้าถามว่าใครจะได้เปรียบเนี่ยอาจจะเป็นในส่วนของพวก Paladin หรือว่าพวกที่ใช้ HP เยอะๆนะครับผมอย่าง Gunslinger ที่ผมย้ายมาเนี่ยเองเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้ HP เหมือนกัน ก็จะเป็นในส่วนของ BM Blade Master นะครับผม Gunslinger Swordsense Paladin เนี่ยพวกนี้ก็จะถือว่าคุ้มค่อนข้างที่จะคุ้มกว่าอาชีพอื่นนะเพราะว่ามันต้องจำเป็นที่จะต้องใช้เลือดนะครับผม ต่อมามันมีอะไรอัปเดตมาอีก คือในเรื่องของเครื่องคีบตุ๊กตาครับผมซึ่งก็เป็นการ rerun ของ Light God ตอนนี้ใครจะกดนะครับผมสำหรับอาวุธ Light God เนาะก็สามารถที่จะกดให้ครบ 2,000 แต้มนะครับแล้วก็จะแลกได้ทั้งหมด 4 ชิ้น คราวนี้ก็จะมีคำถามว่าแล้ว Light God เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องทำหรือเปล่า คำตอบก็คือว่าถ้าเกิดเรามีเอลนะครับผม ที่เป็นแท้งอยู่แล้วเช่นทันนิ่งเนี่ยเราอัพเต็มแล้วเนี่ยอัพตันแล้วเนี่ย แล้วเราเป็นสายเติมกลางๆจนไปถึงเติมหนักเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องทำ Light God นะครับผมอาจจะถ้าใครเติมหนักหน่อยเนี่ยให้เลือกระหว่าง Light God กับแซนเนี่ย อาจจะมาเลือกแซนตัวนี้ก็ได้นะมันอยู่ที่ว่าจุดประสงค์ของเราคืออะไรถ้าเกิดเราเน้นในเรื่องของ PVP นะครับผมพวกชิงหนึ่งพวก war หรือว่าพวกเกี่ยวกับ PVP ทั้งหลายเนี่ยให้เราเลือกเป็นแซนนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะมาเน้นในการลงดัน โดยเฉพาะดันเก็บดาวนะครับผมให้เลือกเป็น Light God ซึ่งคลิป Light God เนี่ยผมก็มีคลิปแยกไว้แล้วเดี๋ยวจะแปะไว้ข้างล่างนะครับผมอันนั้นจะอธิบาย skill ของ Light God จนครบเลยแต่นี้จะมาพูดแค่ว่าเราควรจะกดหรือเปล่า สำหรับถ้าเกิดใครดองตั๋วไว้เนี่ยบอกแนะนำนะครับผมให้ข้าม Light God ไปก่อนนะแล้วไปรอในส่วนของเอลซับนะครับเป็นของจีนนะเอลซับตัวนี้ยังไม่เข้ามันจะเป็นเอลซับเอลซับเนี่ยต้องกดทุกคนเลยคือทุกคนต้องมีนะครับผมมันเป็นอะไรที่ OP มากๆนะครับแล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือในส่วนของตัวใหม่ล่าสุดของจีน ตัวใหม่ล่าสุดของจีนเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ มูนนี่ครับผมบวกกับเฟมี่ก็คือตัวของเขาเนี่ยจะสลับธาตุตีได้แล้วก็จะดูด mana นะครับผมพร้อมกับตัดไหลพ่ายได้ด้วยค่อนข้างที่จะโกงเลยใครที่ กำลังทำมูนนี่เฟมี่นะครับผมอาจจะปั้นแค่ตัวใดตัวหนึ่งก็พอนะไม่ต้องปั้น2ตัวนะครับผมอย่างของผมเนี่ยใช้เป็นมูนนี่นะครับเพราะว่ามันมีประโยชน์ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าในการลงดันด้วยนะครับผมแล้วก็ในการ PVP ด้วย ส่วนถ้าใครปั้นเฟมี่มาแล้วและอัพอาวุธมาแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมคุณก็ดันเฟมี่ไปให้สุดเลยนะไม่ต้องมาเปลี่ยนมาอัพบูนนี่แทนนะก็คือทำเฟมี่ไปก่อนเลยครับผมเอาให้ตันเลยแต่เนี้ยผมทำมาผิดก็คือผมทำ Dark ใครที่เริ่มเล่นใหม่นะครับผม ให้ทำในส่วนของเฟมี่นะ ดันเป็นตัว DPS หลักนะครับผมตัวเดียวไปเลยนะ ตัวอื่นแลบบี้ดาร์กเนี่ยไม่ต้องทำนะครับผมก็คือถ้าเกิดมีทรัพยากรเนี่ยก็มาอัพอัพอัพไปนะ แต่ว่าไม่ต้องดันให้สุดนะ มีเท่าไหร่อัพเท่านั้น แต่ว่าตัวที่เราต้องแสวงหาเนี่ยก็คือในส่วนของเฟมี่นะครับ เพราะว่าใช้ได้ทุกคอนเทนต์ แต่ถ้าเกิดใครมีในส่วนของซากุระแล้ว และทำซากุระมาก่อนแล้วเนี่ย เฟมี่เพิ่งมาไล่ทำเนี่ยอย่างของผมเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำเฟมี่นะก็อาจจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วพร้อมใช้เมื่อไหร่ก็ค่อยเอามาใช้ แต่ถ้าเกิดไม่พร้อมก็ไม่จำเป็น เพราะว่าผมดันในส่วนของซากุระมาแล้วนะครับผม คราวนี้ไลท์ก็อดมันทำอะไรได้บ้าง ผมอธิบายไปในคลิปแล้วนะครับผมมีคลิปแยกไว้แล้ว แต่ว่าอันนี้ก็จะมาอธิบายภาพรวม ว่าไลท์ก็อดเนี่ยจะเป็นตัวที่ปิดลมโหดที่สุดในเกมนะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่ถึกที่สุดในเกมด้วย ตีเร็วที่สุดในเกมด้วย แต่ประเด็นก็คือว่ามันเก่งของมันอยู่คนเดียวนะครับผมมันไม่ได้ support เจ้านายหรือว่าตัวของเรานะ ยกเว้นอย่างหนึ่งคือคุณไปเปิดนะครับผมอาวุธเอลนะจนสุด อาวุธเอลตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเปิดจนสุดเนี่ย เปิดแล้วมาอัพเนี่ยจนสุดเนี่ย ไลท์ก็อดเนี่ยจะได้โล่นะครับผม 25%ซึ่งโล่ตัวเนี้ยจะแบ่งให้กับเจ้านายด้วยนะครับผม 25%เนี่ยจะแบ่งให้กับเจ้านายด้วย ก็เลยกลายเป็นสาย PVP ขึ้นมานะครับผม จากตอนแรกเนี่ยเป็นแค่ PVE นะ แต่พอมาเปลี่ยนพอมาใส่อาวุธและอัพจนตันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสาย PVP ขึ้นมา เพราะว่ามันมอบโล่ 25% นะครับผม 5 วิ ก็คือสามารถเดินเข้าไปใส่ได้เลยนะครับผม 5 วิเนี่ยคือค่อนข้างที่จะเยอะมากนะสำหรับโล่ 25% ต้องบอกว่า กลายเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโหดนะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบความคุ้มค่าแล้วเนี่ย แล้วก็เทียบถ้าเกิดว่าใครมีเงินที่จำกัดเนี่ย มันก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มนะครับสำหรับไลกอต ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับการอัปเดตเนาะก็คือมีกิจกรรมเข้ามาแล้วก็เป็นในส่วนของเอลใหม่ แล้วก็เครื่องคีบตุ๊กตานะครับผมก็จะคร่าวๆประมาณนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเพียงเท่านี้ครับผมแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็จะเป็นคลิป ของ Holy Lancer นะครับผม Gunslinger แล้วก็อื่นๆอีกนะครับผมที่กำลังทำอยู่นะตอนนี้นะครับโอเคครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ